สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะ เด็
กๆพบกันอีกแล้วนะคะกับครูใหม่แล้วก็
กๆ ครูโบค่ะ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับอะไรคะครูโบ
เป็นกิจกรรมเล่านิทานวันแม่ค่ะเด็กๆ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาการทางด้านภาษา ด้านการฟัง และด้านการพูดของเด็กๆ แล้วก็สอง เพื่อสร้างความสุขและความสนุกสนานจากการฟังนิทาน สาม เพื่อกระตุ้นจินตนาการของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปฟังนิทานจากคุณครูใหม่กันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีหนังสือนิทานเป็นบิ๊กบุ๊กชื่อเรื่องว่าฉันรักพระราชินี หนังสือเรื่องโดยน้านกฮูก ภาพโดยอะตอม เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเล่านิทานให้เด็กๆฟังเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ฉันรักพระราชินี เพราะพระองค์รักพวกเราทุกคน พระราชินีเสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างในหลวงไปทุกหนแห่ง เพื่อช่วยดูแลประชาชนของพระองค์ ความรักของพระองค์ช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เด็กๆเห็นไหมคะ โครงการของพระราชิพระราชินีนะคะ พระองค์มีหลายโครงการ อย่างเช่นอาทิ โครงการส่งเสริมเกษตรกร โครงการฟาร์มตัวอย่างนะคะ หรือไม่จะเป็นโครงการสถานีพัฒนาเกษตรกร รวมไปถึงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
มีฟาร์มผักด้วยเหรอคะคุณใหม่
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ความรักของพระองค์ช่วยให้ประชาชนมีอาชีพที่ดีขึ้นนะคะ พระองค์ยังมีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ให้เกษตรกรมีรายได้ในครัวเรือน เช่นโครงการสินค้าโอท็อปใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ สินค้าโอท็อปก็จะมีทุกภาคของประเทศเลยนะคะ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นความรักของพระองค์นะคะ ช่วยให้ประชาชนมีการศึกษาที่ดีขึ้น เด็กๆเห็นไหมคะ พระองค์สน ใส่ใจนะคะ ส่งเสริมช่วยเหลือด้านการศึกษานะคะ ให้เด็กๆที่อยู่ตาม
ชายแดนค่ะ
ค่ะได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะ
ในชนบทนะคะ ทุกชนบทของประเทศไทย ทรงไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือค่ะ
ต่อมานะคะ ความรักของพระองค์นะคะ ช่วยให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นโครงการด้านสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ ความรักของพระองค์นะคะ ช่วยให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นนะคะ ความรักของพระองค์นะคะ ช่วยประชาชนผู้พลัดถิ่นมีความสุขและอุ่นใจคลายทุกข์นะคะ อย่างเช่น พระองค์ยังส่งเสริมโครงการหมู่บ้านตามชายแดนใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะตามชายเขาชายแดนทุกแห่งในประเทศไทยค่ะ
ความรักของพระองค์นะคะ ช่วยให้ประชาชนมีความสุขนะคะ ฉันถึงรักพระราชินี เพราะพระองค์เป็นดั่งดวงใจของในหลวงและปวงชนชาวไทยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังนิทานจบไปแล้ว เด็กๆได้ทราบแล้วนะคะว่าโครงการต่างๆที่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้จัดทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนนั้นมีอย่างมากมายเลยใช่ไหมคะ ส่วนผลที่ได้รับจากกิจกรรมเสริมประสบการณ์เล่านิทานเนี่ยมีอะไรบ้างฟังจากคุณครูใหม่เลยค่ะ
ผลที่ได้รับจากที่เด็กๆฟังนิทานวันนี้นะคะ อันหนึ่ง เด็กๆสามารถเรียนรู้ภาษาการฟังนิทานได้นะคะ สอง การเล่านิทานนะคะ เป็นความสุขในครอบครัวค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามนะคะ การฟังนิทานนะคะ เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆสามารถฝึกสมาธิและคุณธรรมได้นะคะ ก่อนจากกันไปเหมือนทุกๆครั้งนะคะ ครูใหม่และก็ครูโบขอฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงตอนนี้ช่วงอะไรคะ
โควิด
ช่วงโควิดใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ล้างมือบ่อยๆนะคะ
วันนี้นะคะครูใหม่และก็ครูโบขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครูโบ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย